เด็กอายุ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีไม่ชอบทานข้าวเลยจะทำอย่างไรดี นี่คือเป็นปัญหาที่คุณแม่ส่วนใหญ่จะเจอกันมากๆเลยนะคะสำหรับเด็กที่ หก เดือนขึ้นไปแล้วเริ่มป้อนอาหารเสริมแล้ว เขาจะไม่ค่อยกินข้าวหรือกินอาหารที่เราป้อนเลย ส่วนใหญ่จะยึดเรื่องของนมเป็นหลักนะคะ ขอตอบคุณแม่ตรงนี้เลยนะคะว่าอย่าวิตกกังวลจนเกินไปในเรื่องของการลูกกินข้าวหรือว่าลูกรับประทานอาหารค่ะ คุณแม่ให้นึกถึงไว้เสมอว่าเด็กในช่วงหนึ่งปีแรกเนี่ยให้เน้นที่นมเป็นหลักนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ป้อนข้าวลูกลูกเลย ก็ควรที่จะมีการป้อนข้าวหรืออาหารเสริมให้ลูก ซึ่งเด็ก หกถึงเจ็ด เดือนเนี่ยควรจะกินอาหารหนึ่งมื้อนะคะ แปดถึงเก้า เดือนควรจะกินอาหารเสริมเนี่ยค่ะสองมื้อ แล้วก็ สิบ เดือนขึ้นไปนะคะ ควรจะกินอาหารสามมื้อ แล้วก็มีอาหารว่างระหว่างมื้อ นอกนั้นก็คือให้นมเป็นหลักเลยหลักสำคัญนะคะ ให้เขากินให้เต็มที่เท่าที่เขาจะรับได้ รับได้แค่ไหนไหนก็แค่นั้นนะ อย่าไปบังคับ อย่าไปยัดเยียดมากจนเกินไป เดี๋ยวเขาจะเกลียดการกินข้าว เกลียดการเคี้ยวข้าวไปเลยนะคะ ถ้าเขามีปัญหาไม่มีปัญหานะคะ เรื่องของน้ำหนักตกเกณฑ์ ไม่มีปัญหาเรื่องเจ็บป่วยบ่อย ไม่มีปัญหาเรื่องของซีดนะคะ อย่างอื่นปกติดี ร่างกายแข็งแรงดี พัฒนาการดีคุณแม่ก็ให้เท่าที่เขารับได้ นี่คือสิ่งที่สำคัญ